มีคนส่งของมาให้ฮะนี่ แกะเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ดูว่าข้างในเป็นอะไรนะฮะจาก ซุปเปอร์สปอร์ตนะครับเดี๋ยวเรามาดูซุปเปอร์สปอร์ตสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ แกะดูหน่อยแล้วกัน โอ้โห โอ้โห โอ้ยไม่ใช่เสื้อลิเวอร์พูลนะฮะนี่ เสื้อชุดเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้ยชุดใหม่ชุดใหม่นะสีขาวนี่ นะครับซุปเปอร์สปอร์ตส่งมาให้โอ้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากจะได้ใครซื้อหาไม่ได้ถามกันหลายคนนะว่าพี่บูครับเสื้อของแมนยูชุดใหม่ประจำฤดูกาลนี้ทั้งเหย้าทั้งเยือนซื้อที่ไหนก็นี่เลยครับ ซุปเปอร์สปอร์ตทุกสาขาก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะฮะไปหาซื้อกันได้ขอบคุณซุปเปอร์สปอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เย็นวันนี้นะฮะอย่าลืมสำหรับ เด็กผีทุกหมู่เรา 4:45 นะฮะ 16:45 น.พลพรรคปีศาจแดง ยุคปรับปรุงใหม่ จากการทำงานของเอริกเทนฮากกุนซือที่ต้องบอกว่า จริงจังนะฮะมีความจริงจังเอาจริงเอาจังเน้นหนักเลยนะฮะในช่วง pre-season แบบนี้ก็จะ เจอกับ แอสตันวิลล่าครับทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะเป็นการเจอกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเมืองเพิร์ธก็ยังอยู่ ที่ดินแดนจิงโจ้อยู่นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงอุ่นเครื่องเป็นเกมที่ 4 ในช่วง pre-season ตัวผู้เล่น นะฮะ จะเป็นอย่างไร ผลการแข่งขันจะออกมายังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันเอาเองแล้วกันไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์อะไรให้มันวุ่นวายมากมายเพราะว่าสิ่งที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นี่ขออนุญาตเอาใจพวกพรีๆอีกวันหนึ่งแล้วกันหลังจากที่เมื่อวานนี้พูดถึงดาวยิงคนใหม่ของพวกพี่ๆนะฮะ ดาวินนูนเยสมีเด็กหงบางท่านนะ อุตส่าห์ส่งข้อความมาบอกผมบอกว่าพี่รู้ไหมครับว่าดาวินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยผู้นี้เด็กหงนะครับเขาบอกเด็กหงนะเขาอ้างอย่างนี้นะเขาบอกเด็กหงได้ตั้งชื่อเล่นเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเด็กหงเนี่ยเขาจะมีชื่อเล่นอย่าง มาเน่ใช่ไหมนัดดงนัดเดชเตียโก้คันทาร่าก็ตะโก้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เจมส์มิลเนอร์ก็คือรองเจมส์ท่านรองอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กหงก็จะมีมุม กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรแบบเนี้ยนะเขาบอกว่า ชื่อเล่นของดาวินนูนเยสในหมู่เด็กหงก็คือ น้องหนุน ครับ น้องหนุนก็ดาวินนูนใช่ไหมนูนเยสก็ดีนะไม่เป็นนูน ถ้านูนมันดูแบบมันแบบธรรมนูนเยสก็ดูแบบโอ้ยไอเยสเนี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไอเยสเคซะก่อนก็ น้องหนุนใช่ไหมอ๋อน้องหนุนหนุนก็น่ารักดีน่ารักดีนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับหลังจากที่น้องหนุนนะฮะกดคนเดียว4ดอกเน้นๆโอ้โหบ่อนพนันแบบถูกกฎหมายที่อังกฤษนะฮะพวกพูต่างๆก็พากันปรับราคาดาวซันโวเลยนะครับของดาวินนูนเยสปกติเนี่ยนะบางเจ้าก็ให้อยู่เป็นเต็ง5เลยนะฮะอัตรา 14-1 ตอนนี้เขาปรับมาเป็นเต็ง4เท่ากับซนฮึงมินคิดเอา ซนฮึงมินนี่เป็นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วโอ้คิดแล้วน่าน้อยใจนะยิงไป23ประตูไม่มีจุดโทษเลยนะเป็นการยิงแบบ open play ล้วนๆ พอมาฤดูกาลนี้ยังเป็นแค่เต็ง4เนี่ยแหละนะก็คิดดูแล้วกันเอาง่ายๆซนฮึงมินไม่ติดทีม ไม่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้เต็งหนึ่งนะครับก็แน่นอนเออร์ลิงฮาลันของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะอัตรา 5-2 เต็ง2ก็เป็นดาวซันโวเก่าก็คือโมซาลานะฮะโมซาลาก็ 9-2 เต็ง3จะเป็นใครไปเสียไม่ได้นะครับนอกจากแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนนะครับ 6-1 แล้วก็ ไม่ใช่ 6-1 อ่ะ 6-1 6-1 6-1 ลืม เต็ง4ก็2ท่าน2คนก็คือน้องหนุนดาวินนูนเยสกับซงฮึนมินนะครับส่วนเต็ง5ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะย้ายไปไหนก็คือพี่โดคริสเตียโนโรนัลโด เต็ง6เป็นกาเบรียลเชซุสนะครับอดีตผู้เล่นของแมนซิตี้ที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลส่วนอองโตนี่มาร์เซียลนะฮะหรือมาร์เซียล ไม่ติดเต็ง5เลยนะครับ